ด้วยเนื้อหาจุใจกว่า สิบเอ็ด ชุดการสอน สิบเอ็ด เรื่อง แยกเป็นหัวข้อให้สามารถที่จะเลือกเรียน และเข้าใจได้เป็นลำดับอย่างดีกว่า สามร้อย คลิป สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับสอนเพลงอะไรก็ยอมของโลโซ เพลงนี้คือเป็นเพลงที่ผม เล่นกีต้าร์ไฟฟ้าแรกๆเลยนะครับ คือเพลงนี้เพราะมากแล้วก็ solo เนี่ย เท่ ผมว่ามันเท่ดีแล้วก็เล่นทีไรแบบรู้สึกว่ามัน หล่อ <laughs> โอเค เพลงนี้เล่นอยู่ในคีย์ A ท่อนแรกเนี่ยจะเป็นการเล่น ถัดจากคอร์ด E มาเลยก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจอะไรก็ยอมเธอ มีการเล่นสายเปล่านะครับ สายหกตั้งแต่ สายเปล่าขึ้นมา ช่องที่สอง ช่องที่สี่ สายเปล่าสายห้า สอง สี่ สายเปล่าสายสี่ แล้วก็ดีดสายเปล่า hammer on มาช่องที่สอง ตึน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  ประมาณนี้ครับ เปล่าสองสี่สายเปล่าสองสี่สายเปล่า ดีด hammer on ต่อไปสี่สอง hammer on มาสี่ แล้วก็ pull off มาสองนะครับ สี่สองสี่ดีดสไลด์ สี่สี่ หก แล้วก็สไลด์จากช่องที่หกมาสี่ ดันดันสายลงนิดนึงเอื้อนนิดนึงนะ ตัวนี้จะเล่นแบบ หยุด pick ด้วยนะครับ เนี่ยดีปั๊บแต่ แต่เบาๆนะฮะ น่าจะเจอ สองสายเปล่า สอง แล้วก็ hammer on มาสองนะครับจุดจุดจุด ต่อไป สไลด์มาช่องที่ห้า มาสอง แล้วก็มาเล่น power chord ที่ช่องที่ เจ็ดกับเก้านะครับสายห้านะคอร์ด E อ่ะ ผมจะโร่ตอนช่วงแรกช้าๆอีกทีนะครับ ต่อไปกระโดดมาเล่นที่ ช่องที่เจ็ดนะครับสายห้า เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสไลด์มาสิบเอ็ด ดีดแล้วก็สไลด์กลับ เนี่ย สไลด์ช่องสิบเอ็ดมาเก้าคืน ดีดแล้วสไลด์เร็วๆนะครับ เจ็ด เก้ามาสิบเอ็ด สิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ด ดีดเก้า hammer on แล้วก็หยุดนะดีดปุ๊บสไลด์ pick หยุด แล้วก็ดีดสไลด์กลับมานะครับคือพูดง่ายๆว่า เราจะได้ฝึกพวกสำเนียงการดีดสไลด์เร็วสไลด์ช้าสไลด์หยุดอะไรพวกนี้นะ ต่อไปสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบ เนี่ย ดันสายช่องที่สิบสอง ลงมาพูออฟ สิบนะครับแล้วก็สิบสอง สิบสไลด์กลับมาเนี่ย สไลด์มาสิบเอ็ดสายสามสิบสองสิบเอ็ดสิบ สิบเอ็ดเก้าแล้วก็ดีดสไลด์สายสี่ เนี่ย ดีดสไลด์ปู ปูเนี่ย แล้วก็มาสายหนึ่งสิบสองสิบเก้าสิบ จบที่สายสองประมาณนี้ครับ เพลงนี้ไม่ยาวมากสั้นๆแต่ว่า ระวังในเรื่องของสำเนียงนะครับเรื่องของสำเนียงการหยุด pick การสไลด์ไวบราโต้นิดๆหน่อยๆอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้มีการอุดสายนะฮะเนี่ย อุดเปิด อุดเปิด หยุดหยุดหยุด อุดเปิดอุดเปิด สไลด์ อุด ไวบราโต้นะครับดีดสไลด์ ไวบราโต้ เนี่ย ไวบราโต้ดีดสไลด์ดีดหยุดแล้วก็สไลด์ ไวบราโต้ มีดักนิดนึงนะฮะ ผมจะใช้นิ้วชี้เนี่ยอุดสายไว้ ตอนนี้ไวบราโต้ได้สองที แล้วก็จบนะครับเพลงนี้ไม่ยาวมากลอง ลองแกะในเพลงอีกทีหนึ่งด้วยตัวเองดูก็ได้นะครับว่าสำเนียงเล็กๆน้อยๆที่เราได้ยินเนี่ยมันมีอะไรที่เราสังเกตได้บ้างอ่า นะครับแล้วก็อย่าลืมท้ายคลิปมี Backing track ให้ฝึกนะครับใครที่สนใจ ลงเรียน ออนไลน์กับผมนะครับจ่ายครั้งเดียวตลอดชีพนะครับมีทุกบทเรียนตั้งแต่ทักษะสเกลเทคนิคต่างๆ speed sweep legato tapping คอร์ดต่างๆ major minor seven dominant seven อะไรทุกอย่างความสัมพันธ์ระหว่าง major minor relative opposite หลากหลายบทเรียนสามร้อยกว่าคลิปนะครับจ่ายแค่ครั้งเดียวพอ นะครับเรียนตลอดยาวๆผมดูแลการฝึกให้อ่าเสร็จแล้วก็ใครที่ชอบเนี่ยกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสามารถที่จะ ที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมาเพิ่มเติมนะครับ subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นด้วยเราจะได้บุญได้กุศลนะทำบุญร่วมกันทำบุญด้วยวิทยาทาน นะครับ โอเค ขอให้ฝึกให้สนุกครับผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ